ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วบอกก่อนนะอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนจะพามาดูที่อยู่ที่อำเภอวิหารแดงสระบุรีแปลงเนี่ยนะห่างจากที่ว่าการอำเภอวิหารแดงไม่ถึงกิโล บอกไว้ก่อนไม่ถึงกิโลนี่ให้ดูก่อนหมุนตัวนิดนึงนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะผมไม่ได้มามุ่งการขายไม่ใช่ว่ามาเจอหน้าจะต้องเอาที่มายัดเยียดให้ท่านเสียเงินเสียทองบางคนบอกฉันเงินครองชีพแต่ละวันยังแทบจะเหนื่อยเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องซีเรียสผมเข้าใจดีเอามาเป็นให้เป็นทางเลือกกับท่านนะ2 ไร่กว่าที่ดี ของแปลงนี้คือมันอยู่ใกล้ตัวอำเภอ อ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนบอกแล้วไม่ได้มายัดเยียดการขายเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผมไม่ต้องกังวลผมกลับกล้องปุ๊บ เนี่ยออกไปเนี่ยมันไม่ถึง1 กิโลนะที่ว่าการอำเภอวิหารแดงเลี้ยวขวาไปทางอำเภอนครไปจังหวัดนครนายกเลี้ยวซ้ายไปทางกรุงเทพแล้วอยู่ในชุมชนเลยนะที่แปลงที่ผมจะพามาดูนี่มันมีดีมีเสียนะเล่าให้ฟังคร่าวๆเป็นทางเลือกกับท่าน มีสวนป่าข้างในด้วยนะ2 ไร่ครึ่ง2 ไร่ครึ่งนิ้วชุมชนใหญ่เข้าไปเยอะเลยนะ2 ไร่ครึ่งเนี่ยเขาขายอยู่ 2.9 ล้านมันแพงนิดนึงแพงด้วยพื้นเพแพงด้วยทำเลนี่เริ่มจากที่ผมยืนนี่ เห็นรถผมจอดสีดำอยู่ไหม ไฟกระพริบเนี่ยนะเดี๋ยวผมถอยหลังก่อน นี่ ประมาณสัก20 กว่าไม่ถึง30หรอก นี่เอาจากต้นไม้นี่เลยกันเอาคร่าวๆนะจริงๆมันอยู่ประมาณเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ เห็นหลักเอ็นนี่ไหม ทุ่งนามันเบี้ยวๆไม่เป็นไรเราที่เราอยู่นี่นะประมาณเกือบ30หน้ากว้างติดถนนลาดยางไฟมีปลามี ข้อเสียมันก็คือมันผมในสายตาผมมันจะแคบไปนิดนึงเนี่ยแล้วก็ลึกเข้าไปเลย ลึกเข้าไปก็ประมาณสัก200 กว่าเมตร เกือบ200ก็ได้ไม่ต้อง200หรอกเกือบ200ก็จะมีสวนป่าเยอะเลยไปจะพาไปดูผมนึกบอกไงว่า ถ้าเทียบกับตามชุมชนที่อื่นที่นี่มันอาจจะดูแพงนิดนึงเพราะมันอยู่ในตัวเมืองมันอยู่ใน ใกล้กรุงเทพอ่ะไม่ถึงไม่กี่กิโลหรอกจากนี้ไปกรุงเทพก็ประมาณไม่ 70-80 กิโลประมาณนั้นนะประมาณ80แล้วกันนะคร่าวๆนะ มันอยู่ที่วิหารแดงวิหารแดงแล้วก็ไปหนองแคแล้วว่า เนี่ยแปลงนี้เลยมันต่ำกว่าถนนก็ประมาณสักหัวเข่าประมาณหัวเข่านะรถก็วิ่งกันพลุกพล่านเหมือนกันนะชุมชนนี้รถเยอะพอสมควรนะเนาะ เห็นไหมวิ่งกันขวักไขว่เลยนะปลูกบ้านได้อะไรได้ ถ้ารับเรื่องของ หน้าที่ไม่กว้างมากนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันผมจะให้ข้อมูลท่านอย่างละเอียดนะเนาะซื้อไม่ซื้อแล้วแต่ท่านอย่างที่บอกมันเป็นเงินท่านอยากให้ท่านซื้อที่ สักแปลงหนึ่งแล้ว ไม่ต้องมานั่งเสียดายเงินนะซื้อแล้วไม่ต้องมาน้ำตาตกอ่ะซื้อแล้วไม่ต้องมาเดี๋ยวขายต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบให้เลือกเลยอ่ะนะเห็นไหมมีรีสอร์ทอะไรเยอะเลยนะชุมชน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเนาะ นี่ผมเดินพาไปผมมาในฤดูร้อนมันก็จะเป็นอย่างนี้นิดนึงอ่ะนะ ติดที่เราติดกำแพงเลยนี่ ถึงคันนาตรงนู้นเลยนะไปเดินไปดูกันเรื่อยๆนะครับ โอ้อากาศอบอุ่นพอใช้ได้เลยอ่ะนะ ที่ผมบอกอ่ะสถานีตำรวจโรงพยาบาลตลาดนี่ก็คือไม่ถึงกิโลอ่ะตีไว้1 กิโลแล้วกันเนาะนี่ เห็นไหมฮะมีสวนป่าเยอะเลยอ่ะ ต้นไม้มันจะแห้งเหี่ยวในฤดูร้อนนะมันจะผลัดใบนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมชาติของเขาอะนะครับ เดี๋ยวเดินมาเดินที่ร่มก่อนเราค่อยกลับตัวกัน นี่ น้ำไม่เคยท่วมนะครับ คุดแดงนะคุดแดง หันหน้าจากตรงนี้ออกถนนเนี่ยทิศตะวันตกนะ เนี่ยที่รถวิ่งเนี่ยทิศตะวันตก มันก็พอได้อยู่นะจากถนนไปสู่กำแพงเนี่ย ไปสู่ต้นไม้ที่ผมบอกอะต้นสักหรือไม่ใช่สักหรือต้นอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจอะนะ แล้วก็หมดนี่เลยเห็นไหม มีต้นไม้อะไรเยอะเลยแล้วอยู่ในชุมชนนะครับข้อเสียก็มีอย่างที่ผมบอกกันแหละ ปลูกบ้านได้อะไรได้นะ อย่าซีเรียสคำพูดผมมากนะให้เป็นทางเลือกกับท่านอย่าฟังผมมากนะครับคนขายส่วนใหญ่นะพูดเชียร์ขายทั้งนั้นแหละนะครับแต่ผมพยายามจะให้ข้อเสียมากกว่าข้อดีนะเพื่อจะเป็น ตัวตัดสินใจนะครับคนเราส่วนใหญ่จะซื้อของเนี่ยเขาไม่ได้ดูข้อดีกันนะเขาดูข้อเสีย จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าสมมตินะ เขาจะต้องดูสักอย่างซื้อตู้เย็นอย่างเงี้ย ข้อเสียมันมีอะไรตอบโจทย์เขาได้ไหมนะบางทีข้อดีมันดีทุกอย่างอยู่แล้วล่ะนะครับมันมองข้อเสียดีกว่านะครับข้อเสียจะเป็นตัวตัดสินใจได้ดีที่สุด ผมมาเมื่อฤดูเมื่อตอนต้นปีนะชุ่มฉ่ำเลยนะแต่มาตอนนี้มันก็จะแล้งๆนิดนึงอ่ะนะแล้งๆเนี่ยมาปลูกบ้านอะไรข้างบนนี้ได้เลยนะครับต้นไม้เนี่ย <coughs> ขอโทษครับ ต้นไม้เนี่ยผมไม่ให้พี่เขาเอาออกไม่ให้ออกพอเท่าออกมาเลยมันร้อนแล้วมันแล้งต้นไม้เนี่ยกว่าจะขึ้นได้มันใช้เวลาเป็นโอ้โหเป็นสิบสิบปีอ่ะ ตัดใน5 นาทีก็เสร็จ เนี่ย พื้นที่ของเขาหมดเลย ว่ามันไม่ไกลมากนะ1 กิโลนี่ก็ถือว่า เดินไปยังได้เลยอ่ะนี่ ไปเดินดูกันเป็นไงบ้างครับ ทำอะไรได้เยอะครับ ราคามันอาจจะไม่ได้ลงอะไรมากมายนะเพราะว่าเขาเป็นราคาปกติอ่ะ คือไอ้ไร่ละล้านเนี่ยมันปกตินะครับ ถ้าในตัวจังหวัดนัวต่างๆไร่นึงตั้งหลายล้านในกรุงเทพก็เป็นร้อยล้านใช่ไหมล่ะปกติบางคนไปเคยชินไงว่าราคาละถือที่นี่ไปปลูกฝังไปฝังชิปตรงในหัวไงไร่ตั้งแสนสองแสนอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีแต่มันก็เป็น โหของผมไม่รู้กี่คลิปเลยไร่ละแสน200,000 300,000 400,000นะเยอะแต่พื้นที่มันก็ต่างกันไปอ่ะนะ มีบ่ออยู่บ่อนึงตรงนี้เขาขุดดินเอามาถมนี่แหละ ตรงนี้คือบ่อนะเนี่ยบ่อแล้วคุณมาถมตรงนี้ นี่สุดเขตมาอยู่ตรงนี้ ต้นไม้ก็อยู่เยอะเหมือนกันนะเนาะ วิหารแดงนี่ก็ ไปสระบุรีก็ประมาณสัก30 กว่ากิโลนะมันขึ้นมาทางกรุงเทพแล้วล่ะตรงนี้นะ ย่นมาทางกรุงเทพแล้วล่ะ ออกไปทางนครนายกอ่ะวิหารแดงแล้วก็บ้านนาแล้วนะบ้านนานครนายก หลายคนหาที่นครนายกกันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ นครนายกก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเลย เนี่ยถึงหลักเนี้ย ชุมชนทั้งนั้นแหละ เนี่ยเห็นไหม นี่ถึงหลักนี้ นี่เห็นหลักไหม เนี่ยหลักเนี้ยนะ แล้วก็เลาะมาด้านหลังเลย ก็คือเหมือนสวนป่าสวนป่านะข้างๆก็เป็นทุ่งนานะครับ นานๆก็ได้มารีวิวกับที่มีต้นไม้อยู่ก็รู้สึกว่าโอเคนะ คือไม้ส่วนใหญ่มันขึ้นเองอะนะครับต้นอะไรเป็นต้นอะไรก็ไม่ค่อยรู้จักนะมันเยอะมากนะครับ <coughs> ข้างหลัง วันนี้ไปทำมาหลายคลิปแล้วเสียงเสียงแห้งหมดละข้างหลังก็เป็นป่า ไปดูด้านนี้กันนะครับ หน้าฝนสวยนะบอกไว้ก่อนหน้าฝนสวยผมเคยมาแล้ว เดี๋ยวหาทางลงก่อน ถ้าใครมาซื้อสแกป่ะใช่สแกป่ะไม่รู้นะใครรู้ช่วยพิมพ์มาหน่อยว่ามันต้นอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะ ใช่สแกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่รู้ไปทั้งหมดนะบางทีก็มั่วก็บอกยอมรับตรงๆนะครับ ตอนนั้นที่มาเมื่อประมาณสัก มกรามั้งโอ้โหทุ่งนาเขียวขจีสวยเลย นี่ถึงอันนี้มาจะต้นเมษาอยู่แล้วอ่ะ นี่ เห็นหลักไหม หลักจะมีครบหมดแล้วครับ4หลัก ออกมานี่ก็จะเป็นท้องทุ่งเป็นทุ่งนา เห็นป่ะต้นไม้ก็เยอะ โอ้ยทุ่งนาสวยนะหน้าฝนสวยผมยอมรับว่าสวยผมเคยผ่านหลายครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้หน้าแล้งที่แก้ผ้าที่ถอดเสื้อเรียกอย่างนี้พูดภาษาชาวบ้านเลยนะ ที่ถอดเสื้อเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เดิมๆนี่ผมเดินอยู่นอกที่นะ คันที่ เนี่ยแต่น้ำยังมียังขังอยู่บ้างนะ เป็นแอ่งน้ำเขาเอาขุดบ่ออย่างเงี้ยมาถม ไปเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ2 ไร่ครึ่ง2.9 ล้านนะไม่ได้ลดไปกว่านี้มากมายนะครับ2 ไร่ครึ่ง2.9 ล้านออกค่าโอนให้ออกค่ารังวัดให้ วิหารแดงสระบุรี นี่ผมเดินอยู่นอกที่นะคันที่เลย นี่ให้ดูน้ำ นี่ มีน้ำอยู่นะสีน้ำตาลเข้าไปเดินในที่ดีกว่าถ้าไปเดินนอกที่มันจะไม่เห็นอะไรใช่ไหม อากาศใช้ได้36 37 องศานะครับ มาฤดูแล้งก็อย่างนี้แหละต้องทำใจนิดนึงนะ เดี๋ยวฤดูแล้งมันก็ผ่านไปเหมือนชีวิตคนเราอะอะไรที่มันเป็นความทุกข์มันก็ผ่านไปถึงเมื่อถึงเวลาฤดูแล้งเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนมาเป็นฤดูฝนมันก็เปลี่ยนมาไปเรื่อยใช่ไหม ฤดูแล้งฤดูร้อน นี่เข้ามาภายใน